สวัสดีครับท่านผู้ชม ในทาง Facebook และ YouTube ที่กำลังติดตามรับชม การถ่ายทอดฟุตบอล ในเวลานี้ครับ เอ็น ซี ชวนเล่นฟุตบอลขอนำท่านมาชม การออกกำลังกายเล่นฟุตบอลครับ ซึ่งจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์นะครับในเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับ สำหรับบุคคลทั่วไป อายุ 18 ถึง 65 ปี โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับที่ไม่มีโอกาส จะออกกำลังกาย หรือเคยเป็นนักฟุตบอลเก่า แต่เวลานี้หาที่เล่นไม่ได้ครับ ก็เรียนเชิญแล้วครับติดต่อก็มาได้ที่ 0656472807 0656472807 เอ็น ซี ชวนเล่นฟุตบอลครับ ยินดีรับใช้บริการท่านครับ เราจะทำการถ่ายทอดให้ท่านชมเป็นบางช่วงบางตอนขณะนี้ กำลัง อยู่ในระหว่าง การทำเกมมันอยู่นะครับ ทั้งสองฝ่ายสองทีม ก็กำลัง ทำประตูได้เสียกันอยู่ข้างละ1ประตูนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในขณะนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เอ็น ซี ชวนเล่นฟุตบอลสวัสดีครับ